โอ้ย very big โอ้ยดอกบักใหญ่เลยจ้ะ คุณน่ะ น่ะ อย่างงามเลย so big one นะ yeah
It's a really big one.
โอ้ คุณน่ะดอกหนึ่งดอกบักใหญ่นึงเนาะ There's a oak end เดี๋ยวพี่สิเก็บไปร่วมกัน เพราะว่าพี่ย่าน มันลืมหมอง and then ทเว อันนี้สอง ก็เก็บไปร่วมกันไว้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันสิลืม เดี๋ยวเฮาไปเอาน้ำพญาฝั่ง อู้ big one ฮะ มองนี่ซีด้วยจ้ะ
There, there, there.
ยะ แว
There, and there, and there.
นี่ เหยียบไปแล้วก็มี โอ้โอ้ there's a oak end yeah โอ้ เน่
Yeah, maybe. I don't know.
โอ้ that one not and
Over there.
อู้นี่บักลายมึงเนาะจ้ะ นี่กำลังปงเลยนี่ นี่ เราเก็บตรงนี้กันเลย อันนี้สอง นี่ดอกหนึ่ง ไล่ตาบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไปร่วมกัน โอ้ย เดี๋ยวจะมาเอา เราเอาไปรวมกันตัดขา เนี่ย เดี๋ยวเราสิตัดขาเราหาอีกก่อน มองนี่หลายดอกอยู่ด้วยจ้ะ นี่ดอกน้อยๆ นี่ ตาดีได้ ตาร้ายก็ไม่เห็น เดี๋ยวเราไปใส่ ร่วมกันตัดขา พูดอ่ะ โอ้เดี๋ยวบักหลาย โฟกัส I cut อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้อง ตัดขาให้เบิ่งไกลๆเดี๋ยวเขาสิตัดขา Wait, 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 wait. Don't have to move. มีแต่ดอกอ่อนๆ อย่า มึงสองดอกนี่พี่น้อง คลิปนี้สิบ่ปากดูเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ ส่วนมาเก็บแต่เห็ด ช่วงนี้เห็ดออก พี่ก็เลยสิพามาเก็บเห็ดเนาะจ้ะงานกับบ่ทำดอกขี้คร้าน มาหาเก็บเห็ดเพราะมันตื่นเต้น เสียงรถกระหนวกหู โอ้ย ปาด มองนี่งามคัก นี่ดอกหนึ่งนั่นสองดอก เดี๋ยวเราเก็บตรงสองดอกมาเลยจ้ะ โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนขาแข็งแข็ง โอ้ย ใกล้เมิดเฮ็ดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าหนาวแห้งแล้ว โอ้ดาดอก เดี๋ยว นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง คิดว่าตรงนี้อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเด้อ แตกแล้ว แตกพญาเลย เดี๋ยวเราเอาดอกที่เขาเห็นครั้งแรกก่อน นี่เนาะจ้ะ โอ้ยขาเนี่ย โทษน่ะ ห้าดอก เดี๋ยวหาเพิ่มก่อน นี่ดอกหนึ่ง หญ้าบังอยู่เนาะจ้ะ กำลังสิโผล่ มีแต่ดอกงามๆ หาเบิ่งดีๆ ดอกกำลังแกง โอ้ยงามค่ะ โชว์ก่อนพี่น้อง ว่าได้หลาย ตัดออกหลายแน่เพราะว่าขี้คร้าน ไปทำความสะอาด นี่
Oh, someone is calling.
ตัดออกหลายเพราะ คร้านหอบดินไป นี่ เออ มีดลุย สี่ดอก เจ็ดดอก งามค่ะโอ้ยงามอีหลี ไปหากันต่อเฮา คุณนะ มีผู้ใดเห็นเห็ดบ่ นี่ เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาเพื่อน สิเป็นดอกงามคักงามแน่ โอ้ย งามอีหลี คุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะจ้ะ ดูสิ เดี๋ยวให้ไปเอาอีกดอกหนึ่ง พี่ย่างมากเมื่อกี้พี่บ่พอ โอ้โซมอย So beautiful สองดอก ตัดขากันเลย ในตะกร้ากันหลายแล้วเด้พี่น้อง เนี่ย มีแต่ดอกงามๆอ้างแต่เห็ด เดี๋ยวเขาตัดขา <laughs> คนพาหาเห็ด
Ah, I found one.
Yeah คนพาหาเห็ด พี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เห็ดที่เราพ้อ <laughs> อ๋อ มือใหม่มือใหม่เด้อจ้ะช่างกล้องพาหาเห็ด โอ้สมมอยอะ ได้สามดอกแล้วจ้ะตรงนี้ โอ้ I think I see but we look I think mushroom เดี๋ยวพี่สิเอาไปให้เบิ่ง พี่ว่าพี่พ้อเห็ด โอ้แม่นอีหลีจ้ะ นี่นี่โอ้ย so beautiful see very beautiful big big one โอ้ งามเนาะยังแน่นเลยวะ ขาแน่น ตัดขาก่อนเด้อจ้ะ พ้ออีกดอกหนึ่งใกล้ๆกันพี่น้อง พ้อครอบครัว งามหลาย โอ้ย จะมันสะอ่อนงาม สะอ่อนความงาม มา You see big one?
No, let me see.
Yeah.
This one was already out of the.
เออ สองดอก จ้ะ ดอกนี่งามคักเนาะจ้ะ ขาตันตัน โอ้ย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 เสียดาย เอ้ย เอาจังไดล่ะ โอ้ยเนาะ ขาแน่น เออปาด พุ่นน่ะ ดอกยางงาม เดี๋ยวเราหาเบิ่งหมู่ หาเบิ่งครอบครัวก่อนเนาะ โอ้ยบ่มีครอบครัว ตัดขากันเลยจ้ะ เนี่ยโอดา หนึ่งดอก This one soft. This one. มองนี่เคยหมานเด้ พี่น้อง
Huge.
นี่
So big.
เดี๋ยวสิหาเด้อ เพราะว่าเคยหมานหมองนี่ ฝั่งนี้เริ่มบานแล้วพี่น้อง ฝั่งนี้เริ่มบาน มันอยู่ใกล้น้ำ อยู่ใกล้น้ำก็สิบานไว้ มีสองดอก เล่นทะเว มึงในตาเฮา เต็มตาด้วยนี่ เต็มตาคือเก่าแล้วจ้ะ วาดเบิ่งเด้อ ครอบครัวใหญ่เลยจ้ะ หนึ่งดอก เริ่มบานแล้ว โอ้ย สองดอก ถ้าขาแข็งเขาก็เอาครับ ขาบ่แข็งเขาก็บ่เอา So big แค่ อันนี้เท่าแล้วพี่สิบ่เอาเนาะ But I don't want to take this one. พี่ตัดไว้ อันนี้พี่สิเอา And then ทเวดา ไอ้ปัก อุ้ย <laughs> This mooi. This one mooi. Oh, daar ook een. ดา มือนั่นมากับพ่อใหญ่กับหมันตรงนี้นะจ๊ะ แต่เขาก็สิเริ่มบาน โอเค we cut. เดี๋ยวเขาตัดขากัน โอ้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 ย เสียงรถ We cut. เขาตัดขากันนะคะ เต็มตาอีกแล้วจ้ะ มายามใดก็เต็มตาพี่น้อง มายามใดก็หมาน ช่วงนี้ก็สิพาหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเห็ดกำลังออกก็สิพาหาเห็ด วันหยุดสุดสัปดาห์ หาเห็ด น่ะ เต็มตาเลย อุ้ยงามค่ะ โซมอย โอ้ยงามหลายงามหลาย ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆกะ แกงแซ่บ โอ้ย พออีกดอกแล้วพี่น้อง ตื่นเต้นตลอดเส้นทาง
A nice picture because now we have the leaves of the water.
เอาตัดขาก่อนเนาะจ้ะ สวยมาก <laughs> สวยจริงๆ เดี๋ยวเขาสิเอาซุ้มมูนี่ไปไว้รถเนาะจ้ะ เพราะว่ามันหนัก โอเค we go. <laughs> You see or not? There.
Oh, yeah. No,
โอ้ย But some animal already eat.
not too much. Oh yeah, on the side.
นี่
Yeah, too bad.
ทากกินแล้วเนาะจ้ะ
We cut it away.
เขาก็ญาติทาก <laughs> ญาติทากกิน โอ้ยสอง พอสองดอก สามดอก ดรีฮะ สอง
Oh yeah.
สาม โอ้ยสิตกคลองแล้วเดี๋ยวนี้หนึ่งดอกสองดอกโอ้ยสามดอกลูกน้อยลูกน้อยสี่ดอกดอกเริ่มบานแล้วโอ้ยพี่น้องแถวริมคลองนี่มีแต่เห็ดดอกบานแต่ขาแข็งด้วยจ้ะแต่อันนี้พี่สิบ่เอาดอกเพราะว่าบานแห้งหลายเฒ่าแล้วแต่ดอกนี่โอ้ยขาซอบอันนี้ก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าพี่บ่เอาดอกพี่ได้หลายแล้วเนาะสวยเลือกได้ไปหาหม่องใหม่เนาะจ้ะพี่สิเอาดอกอ่อนๆนี่ใกล้ๆกัน
Mm.
อยู่ใกล้ๆนี่ดอกหนึ่งโอ้ยอันนี้ทากกิน
But how much mushrooms do you want?
เหลือแต่อันนั้นเหลือแต่ดอกเขาก็สิเอาดอก
Mm. Let's see.
ด้า
Oh, there, yeah.
อุ้ย
Now I see.
ฝรั่งว่าบ่เห็น
See, it takes me
ปาด
minutes later than you.
very beautiful โอ้ยคุณน่ะพี่น้องเต็มตาแล้วเด้จ้ะ They have no family. I think they have family here.
Mm. I have to look for them.
เฮาสิเอาไปไว้เฮาสิเอาไปไว้รถเพราะว่ามันเต็มตาแล้ว
Be on the other side.
เดี๋ยวเราจะไปหาใหม่โอ้ยเก็บบ่เห็น
Oh yeah, now I see. Oh my god, we must have missed 100.
เก็บบ่เห็นYou see, we also don't see many
Yeah, we must have missed 100.
นะ
Of course not.
สองดอกยางงามเลยเนาะจ้ะ เฮาไปไว้รถกัน
We are here also.
See ด้า they also come here.
Oh yeah.
So beautiful.
And I see spider.
Oh yeah, already
Mm.
เนี่ย
What?
ถ้ากินแล้วเนาะจ้ะโอ้เดี๋ยวเฮาหาตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันกำลังขึ้นกำลังปง
Yeah, wait a second. I see my
ป่านี่บ่เคยเข้ามาเลยเด้จ้ะ นึกว่าสิบ่มี ลองมาเบิ่ง โอ้ย ขายาวๆ พุ่นน่ะ อยู่ในขี้ดินทราย มา
Ah, somebody eat.
เออ เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่ง
No. Have you seen this?
โอ้ I don't know.
I also don't know, but looks very strange. Nice.
บ่รู้เนาะจ้ะว่าเห็ดอีหยังนี่ เพราะว่าบ่เคยเก็บ สีเหลือง I don't know can eat or not.
No, also eaten.
เบิ่งเด้อ อยู่ใกล้ๆกันเนาะจ้ะ
And over there, yeah, oh, big one.
อือฮะ นี่ ทากก็สิกินแล้ว เพราะว่าป่านี่อาจสิทากหลาย โอ้ ทากหลาย เจอยายแพแหว่ก็สิแย่งทากอีกแล้ว โอ้ย งามหลาย <laughs> โอ้ so beautiful เป็นเห็ดอีหยังเนาะนี่พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ดอกเหลืองๆ มีผู้ใดรู้จักบ่ What this one ฮะ mushroom มีผู้ใดรู้จักคอมเมนต์ให้เบิ่งหน่อยเด้อจ้ะ I don't know. เดี๋ยวเราสิเอาซุมหมู่นี้ไปไว้รถเนาะจ้ะ แล้วเราจั่งสิมาหาใหม่ ถ้ากินแล้วพี่สิเอาออกหลายอยู่เด้อ เพราะว่าตะขายังแข็งอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปไว้รถกันมันหนัก โอ้ย this one อันนี้เอายาก พุ่นน่ะ เต็มตา So beautiful.